สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เออเราอัดคลิปก่อน
พบกับนกน้อย
สวยสักหน่อย
นกน้อย
สวัสดีค่ะ
ฝาก
หมู่บ้านนี่นกน้อยอุไรพร
สวัสดี
เออ
นกหน่อยบ่ได้พร
เพิ่นซื้อนกน้อยน้ำซื้อกิ่งอุไรพร
อุไรพรเออแมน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 
เออซื้อขึ้นนกน้อยอุไรพร
ต้องมีนกหน่อยดัง
ว่าก็หูได้ดิ
yes
เออบอจำได้แล้ว
เออ ฮู้จะโดนแล้วแต่ว่าลืมนึก
แต่ว่าบอลืม
ลืมนกลืมนึกเออ
ลืมนึก
มื้อนี้มีหวยเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอย่าว่าตัวกันเด้
เอา ฝากช่องเนี่ย สวัสดีค่ะ
คุณนะโอ้ย
ฝากช่องเดือนสกาว Channel ด้วยนะคะ
เอาหันมาพี่เลย
คือว่าใส่สุดอลาดิน
มาช่องสีนก Channel ด้วยนะคะ
มาใส่สุดแล้วได้ดินมาสั่นเจ๊แดงแล้วว่าปูปูลั่นพ่อแล้วดินมาสั่นมาเลยเหมือนขึ้น
มื้อนี้สุดหยังเด้อวันนี้
หมู่ว่านนี่ อันนี้สุด
สุด
สวยจังหน่อยเพราะว่าใส่หวานหวานนี่มันนี่
สุดอันซินเดอเรลล่าบ่
โอ้
โอ้
บอกถึงปูลั่นพ่อปูลั่นพ่อมาเห็นกับจับเพิ่นแตกเพิ่นมาเลยเหมือนขึ้น
อืม
เพิ่นมาเห็นกับจับให้ไหม
อืมอ้าวว่าจะว่าอะไรนกน้อย
เอา
ว่าจะฝากช่องสีนกด้วยนะคะ
ช่องสีนก
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย
ติดตามเพิ่นแหน่
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวนกเพิ่นก็น่ารักค่าเรียนอยู่บ่ใครได้ลงคลิป
ติดตามช่องเดือนสกาว Channel ด้วยนะคะอันนี้ช่อง
มื้อคืนนี่ฝัน มื้อเช้านี่ล่ะตื่นขึ้นมาเลยประมาณตี 3ล่ะตี 4ล่ะฝันต่อ นอนหลับไปฝันต่อ ฝันว่าไปวัดสิไปฟังธรรมคือยามมื้อแลงนี่ล่ะไปฟังธรรมปกตินำวัดป่าพุทธรักษาเนาะ
มันดังแห้ง
แม่ก็ไปก่อนบัดค่ำมาคนก็หลายหลายปอเปียอย่ายุ่ง
หมกกล้วยน้ำแน่ เออ
ยายว่าความฝันก่อน เดี๋ยวโดน
<laughs> เออ
ปอเปียงย่านยาย อัน
กล้วยแห้งๆมัน
ปูละมา
กล้วย
ปูละมา เขียนเลขให้
พูดได้อีก
บ่ได้เขียนให้แม่เลยเขียนคนให้นางผู้ข้างแม่นี่ ว่ามันเขียนให้ แม่หลุยหรือแม่ดานี่ล่ะ เขียนเป็นทางยาวเขียนใส่กระดาษลงมาสิ6 7 7 6
อ้าวกระปู
2 ต่อ
มือขึ้นนี่เด็กกระปูตัว เลขปู
ปูวัดป่าเป็นคนเขียนให้
มือขึ้นนี่บ่แมน นั่งสมาธินั่นจิตเนี่ยคอยไป จิตคอยเนี่ยไปวัดป่าพร้อมมันเสี่ยมกัน
ฝันว่าเพิ่นมาเขียนให้เป็นโตเลย
นี่ละนี่ละนี่ละเอ้ย
แล้วโอ้สิซื้ออยู่ดอกก็เลยวางสิ
นั่น บอกท่านได้จบพร้อม มือขึ้นนั่งสมาธิ
อ้าว มายิ้มใส่กล้องแล้วปอเปีย
พอเปียอาจารย์เปีย มือขึ้นนี่จิต
ฝันว่าปูเขียนให้
มา
6776กับท่านผู้ชม2 ตัว
เนาะ ก็ฟันคือว่าแต่ตัวมือขึ้นนี่ปู่เขียนให้แล้ว แล้วก็มาฝันอีก
อันนี้เป็นเพิ่นเป็นพระ
เน
ปูวัดป่าเลย
อมันละ
อืม
กินน้ำ
เขียนให้น่ะ
ปลาเพิ่น
อยากกินน้ำ
กินน้ำเอาน้ำมาให้แม่น้ำมาเลยเจ๊
ไปฟังธรรมยังบ่ทันได้ฟังเนี่ยเพิ่นยังบ่ทันเทศนา
น้ำ บ่เย็น น้ำบ่เย็นนะ
ยังบ่ทันเทศนา
นั่นละมันบ่เย็นดอกอยู่เนี่ย
ก็เลย
น้ำบ่เย็นนะ
ครับ นี่ละมันบ่เย็นดอก
เพิ่นมาเขียนเลข
น้ำบ่เย็นนะ
มันบ่เย็นดอกเว้ย
ให้ก่อนเพิ่นเขียนเลขเพิ่นก็ไป ศาลาใหญ่บัดคนก็หลั่งไปฟังธรรมนำเพิ่นแม่ก็แต่งตัว เสื้อผ้าเจ้าของก็
ถือเอาถือเอา
เก่าๆขาดๆโอ้ยจักมันเป็นหยังติดอีหยังว่าซั่นเด้สิคืนเมียเอาอันเปลี่ยนชุดเพิ่นเลยว่า ชุดของป้าศรีก็มี ก็เลยเรียกชุดของสินป้าศรีมาใส่งามๆ
อืม
ตรงใหม่ เสียก็ใหม่สินก็ใหม่
กินเลย พอแล้วมันหมด
สิไปฟังธรรมนำ
หมดหมดหมด
เอาไปเอาไปล่างเอาไปล่างให้แป้งเอาไปไปให้ควันไป
เพิ่น ฟังธรรมหยังสินเสียข่อยขาดข่อยเปื้อนเบิดก็เลยว่ามัน
หมดหมด มา กินน้ำลูก
เออไปให้ควันไปให้ควันเด้อ
เปื้อน มันเปื้อนคราบเปื้อนอีหยังนี่ล่ะ
ปอเปียก็มากวนมึงล่ะมึงล่ะเออ
ก็เลย
นะปอเปีย
เอาสินภาษีสินภาษีก็มีตัวอยู่นี่ว่าซั่นเด้เปิดเพิ่นก็พับดีๆก็เปิดเลือกเอา
อาจารย์
ไอ
ขึ้นมาเนาะ ก็เลยมาใส่
เล่นกล้อง
ก็เลยได้ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับยัง
โอ้ย แต่แม่นอยากโซ่
สวัสดี เพิ่นมักเล่นกล้อง
สวัสดีครับ
อยากโซ่ท่านผู้ชมสวัสดีก่อนครับปอเปียะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับอาจารย์เปียะ ให้ตัวไหนงวดนี้เก่งๆเอาไปยังนะเอาบ่อ่ะ
มันมาเล่นกล่องเลย
ยายขอหมดเนี่ย
ก็ท่านผู้ชมสิว่า เวลาทำคลิปเป็นหยังคือเอาเด็กน้ำมากวนก็คือมันเป็นการทำงานเฮาในครอบครัวไหมคะมันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้
ครอบครัว ครอบครัวธรรมชาติ
เนาะ
ธรรมชาติธรรมดาเราให้เห็น
เนาะ เฮาก็บ่ได้ว่า
ไม่เป็นไร
มีห้องนั้นห้องนี้แต่ว่าเฮาเป็นธรรมชาติของเฮาเนาะ
ให้อยู่ส่วนตัวมีโต๊ะทำงานเราก็มีอยู่แต่เราอยากเอาครอบครัวลงด้วย
บ่มัน
มันจะได้เป็นกันเอง
เด็กน้อยมันเกิดวุ่นวายนำเฮาเองจังซี่นะมันก็คือในส่วนในครอบครัวเนาะ
บอคือท่านผู้ชมคุยกับเฮา อยู่กับเฮาแบบธรรมชาติบ่แม่นนั่งโต๊ะแบบอันนั้นน่ะ
มันดูนั่นพุ่นเนาะ
เฮาก็คืออยากเป็นกันเองกับท่านผู้ชมอยากให้เห็นทุกส่วนทุกมุมอยากให้เห็นตัวตนของเราอยากให้เห็นครอบครัวเราว่าเป็นยังไง
เอา ค่ะ เอา
ทุกข์สุข
เอาละ
แล้วก็
อย่าบอกหลายบอกไม่กันน่ะว่าจังไดเกาะเมื่อคืนนี้
ร้องไห้ ฝันว่าปู ฝันว่าไปฟังธรรมวัดน้ำปู ยามมื้อแลงน่ะทุกแลงน่ะนะเพิ่นสิ
ค่ะ
ธรรมเพิ่น สิสวดมนต์ เย็นทำวัดเย็นทุกมื้อ วันนี้ก็ปกติเนาะก็เลยไปคนก็ไปล่างไป มันล่างไปแล้วแม่ว่าสินแม่คือเปลี่ยนแท้ สิไปเปลี่ยนอยู่มันนี้บังเอิญเพิ่นย่างมา ก็เลยเมียนไว้ก็เลยมานั่ง เพิ่นก็เขียนให้คนข้างๆแม่นั่นล่ะแม่ก็เหลียวเบิ่งอยู่มันเพิ่นเขียนแล้วแล้วแม่ก็จับมาเบิ่ง6 7 7 6เรียงกันลงมาเลย6 7แล้วก็7 6ต่อกันลงมาทั้งไตจังสี่เขียนน่ะ บ่ได้ยาวมาทางสี่เขียนลงมาทางไตจังสี่
ก็นี่ล่ะ คือเจ๊แดงเพิ่นฝันเดือนสกาว ความรู้สึกหันนั่งสมาธิอยู่นั่นแต่ว่าจิตหนึ่งน่ะแล่นไป แล่นไปอัน วัดป่าจิตหนึ่งนั่งไปนั่งอยู่กลางครับนั่งอยู่กลางที่เราเคยนั่งไงแม่
อืม
นั่นล่ะไปนั่งแล้วไปคือไปเฮาไปสวดมนต์อยู่หั่น
อืม
มันกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับไปกลับมาแล้วเพิ่นก็เลย
อืม
เพิ่นว่ารู้ว่าสิไปเอี้ยจะเอาพระนี่ไปทำบุญวัดป่าแต่ว่าจิตนั่นนั่งสมาธินี่มันกลับไปกลับมากลับไปกลับมา
อืม
เพิ่นเลยมาอนุโมทนานำเพิ่นว่าบุญสิเอามาเอาบุญนำ
อืม มื้อนี้เพิ่นก็เทศน์เรื่องนี้ล่ะ
บ่
เดี๋ยวสิลงคลิปให้ฟังเออ
เพิ่นเลยมาลงมาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นรู้ว่าเขาสิเป็นบุญไงเพิ่นเลยเอามาให้เพิ่นเลยมันจิตมันเชื่อมกันกับอยู่ตรงหั่น
อ๋ อ อ๋อปู เดือนสกาวเพิ่นสิทำบุญนำ
นั่นล่ะ เพิ่นก็เลยเอาเลขนั่นปกติเลขสิบ่บอกแม่เด้เลขที่ยายเขียนยายสิมาบอกหมดเป็นคนแรกเพราะว่าเพิ่นว่าเอาไปให้เจ๊แดงนำเอาไปให้แม่นำให้เพิ่นเพราะว่าสิมันสิมาอนุก็เลยบอกว่าเอามาให้แม่ปึ๊บเพิ่นก็เลยบอกว่าสิมาอนุโมทนาบุญนำมื้อคืน
อืม อ๋อ เจ๊แดง แม่ก็ยังนอนบ่หลับมาเคาะประตูแม่
อืม
นึกว่าสิมาเคาะอีหยัง
อืม
เอาเลขมาป้อนให้เพิ่นว่าบอกให้เจ๊แดงนำ
อืม เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใดมื้อคืนนี่
ไป
บ่เพิ่นบอกกับแม่ว่าจั่งใดมื้อคืน
เพิ่นว่า เอาปู่บอกเอาเลขมาให้แม่เพิ่นสิทำบุญนำ
เออเออนั่นล่ะ
เพิ่นสิทำบุญนำ
อืม
เอาเลขมาให้เจ๊แดงเพิ่นอยากทำบุญกฐินนำเจ๊แดงว่า
อืมอืม
เพิ่นว่านั่นน่ะ
อืม
อืม
นั่นล่ะ บัดนี้เจ๊แดงเลยมาฝันเลขตัวเดียวกัน
เลยมาฝันว่าปู่นั่นเขียนให้
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
6776
ในความรู้สึกนะปกติสิบ่นั่งสมาธิมื้อคืนจั่งใดนั่งสมาธิ
ที่จริงได้เลขมานี่เจ๊แดงก็บ่ได้อักส่วนตัวมื้อนี้ไปวัดเพิ่งมาก็ บอกเขาเจ้าอยู่บัดสิมาห้องบอกเขาเจ้าเบิดซุคน
โอ้ฝันตรงกัน ตัวใด
ฝันว่าปู่เขียนให้เด้อ6776 อย่าลืมซื้อก็บอกเพิ่นอยู่
อืมอืมอืม เออ
บอกทุกคนอยู่ในวัดที่มื้อเช้านี่ล่ะ
เออ
กินข้าวซุมนุมกันน่ะ
ปาดเลขหยังยังมาตรงกัน
ห้องบอกเพิ่นเบิดซุคนนั่นล่ะ
เลเซีย
เจ้าอย่าลืมซื้อเด้อข้อยฝันได้เมื่อคืนฝันว่าปู่เขียนให้
อืม
6776เลยว่าจั่งซี้
นี่ล่ะคือเฮาสิ เป็นบุญใหญ่แล้วก็เจ๊แดงเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเพิ่นก็เลยอาจสิเอาโชคนั้นมาไว้นำเจ๊แดงแล้วก็สิให้เจ๊แดงเป็นคนประกาศบอกเลข
ก็สิซื้อ อืม
แล้วก็สิได้มีความสุขกันแล้วก็ได้ทำบุญ
อืม
บ่เพราะว่าบุญวันที่17เลขออกวันที่16 ก็คือแบบว่า
อืม
สิให้มีความสุขกันในมื้อทำบุญนั่นหรือเปล่าก็บ่รู้ตามความรู้สึกเดือนสกาวเดือนสกาวคิดว่าซั่น
อืมอืมอืม วันนี้เข้าเจ้าก็จดรายชื่อว่าผู้ใดเท่าใดเพิ่นก็จดไว้ของเจ๊แดงนี่สิซื้ออ่านว่างใด
อืม ค่ะ อืม
โอ้เจ๊แดงต้องมืองาน
อืม
ถ้าอยากอ่านรายชื่อน่ะรายชื่อแฟนคลับโอนมาห้าหกหน้ากระดาษแต่ของเฉพาะเจ๊แดงเดี๋ยวนี้น่ะเออ
<laughs>
เป็นเงินหลายหมื่นเป็นเงิน5-6 หมื่นประมาณนั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วของเดือนสกาวอีกของประหัสอีกรับรองว่า10กว่าหน้าทุเจ้าสิอ่านเบิดบ่หรือว่าจั่งซี้อ่านเบิดให้โฆษกเพิ่นอ่านในงานเบิดซุคนเพิ่นว่านั่นน่ะ
ค่ะ แม่นแม่น
รายชื่อนั่น
แม่นเพราะว่าหยัง
เออ เอาทุเจ้า
มันคันมันอ่านนี่เพิ่นคันอ่านเพิ่นก็สิได้รับรู้เบิดเดะ
อืม
คันอ่านเพิ่นก็สิได้รับรู้เทิงสวรรค์เทิงนรกเทิงชั้นฟ้านี่คันว่าเฮาเว้าออกไปนี่เพิ่นสิได้ยินไปพู้นเดะ
อืม อืม รายชื่อไผก็
อืมเพราะว่าบุญนั่นมันสิเข้าไปในนี้เลย
สิอ่านในงานให้เบิดอืม
มันสิเข้าไปในกฐินเฮาเลย เนาะ นี่ล่ะ คือเพิ่นอ่านปึ๊บเพิ่นบ่สามารถที่จะรู้ได้ว่าไผเป็นไผแต่ว่าอ่านปึ๊บนี่มันจะเข้ามาพระพุทธรูป
เทวดารับรู้
เข้าพระพุทธรูปก็สิเข้าไปในหันเลยนะเพราะว่าตอนหน้าเพิ่นเนี่ย
เพิ่นว่ามีหยังกะ
อืม
เจ๊แดงก็สิจดว่า หมดเท่าใดเท่าใดเพิ่นสิอ่านในงานพระนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
อืมอืมเอา เออเออ
แล้วก็ ไล่ซื้อท่านผู้ชมอีก
อืมเนาะแต่ว่าเฮาก็จดได้เบิดนั่นล่ะ
ที่ หกหน้ากระดาษน่ะ
ค่ะ
หกหน้ากระดาษตอนนี้เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้นะของเจ๊แดงน่ะ
อนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะเด้อบุญวันที่17
ของเดือนสกาวสี่หนากระดาษ
ของเดือน
นี้เด้อ
สี่แล้ว
สี่หน้ากระดาษ
เอาบุญใหญ่นำกัน
ของพระหัตถ์อีกสิมาร่วมกันในตู้เจ้าดูอ่านเบิดมือเลยก็เลยว่าจั่งซี้
อืมแม่นอ่านไปโลด ก็คือ
อ่านในงานนั่นแหละ
อนุโมทนาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นบุญใหญ่
เรียนเชิญท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อผู้อยู่บ้านใกล้ๆก็มาได้ก็มาเนาะ
ปีละครั้งมันเป็นบุญ
ที่โรงเรียนบ้านบากตำบลบงเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ค่ะท่านผู้ชม
จับ GPS มาก็ได้บ้านบากเนาะค่ะ
เนาะ
บงเหนือจับ GPS บงเหนือก่อนจะถึงบงเหนือน่ะต้องถึงบ้านเจ๊แดงก่อนงานอยู่ในโรงเรียนนั่นแหละค่ะขับรถมา
อืม
ขวามือติดทางน่ะเห็นเลย ก่อนจะถึงบงเหนือเนาะค่ะ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดโรงทานก็มาเนาะ
โอ
อยากมาเฮ็ดโรงทานก็มา
้เจ๊แดงก็ฝันดีนะ
ในงาน
ฝันดี
มีหมอลำคณะน้อยๆมาลำกาฬสินธุ์ให้ลำ
เอาเลขสมุดเลขมาให้นะเจ๊ข้างหลังคุณแม่
ใช่ล่ะ
นี่ล่ะเอาท่านผู้ชมมึงดู แม่เพิ่นฝันเลขกับเลขปู่ให้มาเอา
นี่บ่เดือนสกาวเขียนให้แม่มื้อคืนนี่
อืม
เขียนให้แม่มื้อคืนนี่ มาเคาะประตู4 ทุ่ม
เนาะ
ว่าปู่เพิ่นมา
อืม
ปู่มาแม่เพิ่นสิมาให้เฮาเฮ็ดกฐินเพิ่นบอกว่าให้เจ๊แดงนำเด้อว่าซั่นเด้
อืม อืมนั่นล่ะ จังไดจังบ่คิดบ่เคยคิดว่าสิให้แม่เด้แต่เลขนี่แต่
เอาไปให้เจ๊แดง ปกติเพิ่นได้เพิ่นสิบ่มาบอกเพิ่นสิฟ้าวลงคลิปของเพิ่น
บ่ค่อยบอกแม่น่ะ
บอ
บ่เคยบอกแม่บ่
บ่ลง บ่ลง
เลขตัวนี้จะ
บ่
ไปเอาไสก็บ่ลงไป
บ่ลง
บ่
เอาต้นโพเงินโพทองได้3ตัวตรงๆก็บ่ลงไป3รอบได้3เที่ยก็บ่ลง
คือทุกคนที่ได้ก็คือเขาอยู่ในตรงนั้น
อืม อืม
เขาถึงจะได้
แม่น บ่มี
อ๋อ
แมน
ข่อยก็
มีหน้าโพธิ์ทองแม่ก็บ่ได้นำ
บ่มีไผได้จักคน
83น่ะเพิ่นพากันได้
เพราะว่าทั้งหมดบ่ลงคลิป
ซุ่มอยู่โพธิ์ทองได้หมด83น่ะ
บ่ไปถามเลยก็จะได้เบิดแม่น
เขาเจ้าได้หมด
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป
อยู่โพธิ์ทองแต่ว่าเฮาเดือนบ่ได้ทำคลิป
สิ ว่าเดือนสกาวอักเอามันบ่แม่นเด้เพิ่นเลขเพิ่นบ่ให้บอก
เพิ่นบ่ให้บอก
ผู้ใดอยู่ในช่วงหันจังได๋
อ๋ออันนี้อยากเป็นบุญ
แต่ว่า
อันนี้เพิ่นอยากเฮ็ดกฐิน
เมื่อเพิ่นอันนี้เพิ่นบอกเจ๊แดงว่าจังได๋ซั่น
อยากเป็นบุญ ผู้ใดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ ซื้อไว้เด้อค่ะ
มันเป็นบอกบุญ เพิ่นอยากเพิ่นสิมาอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเลยบอก
แมนเป็นสิมาอนุโมทนาบุญนำเขาเลยบอก
เพราะว่า คันผู้ใดได้นั่นเห็นบ่เว้าแล้วขนลุกเพราะว่าอธิษฐานนี่ต่อหน้าพระใหญ่นี่ปึ๊บนี่มันสิเข้าไปเพิ่นสิได้บุญกุศลนั้นมากมายเลยมหาศาล เชื่อว่าจังซั่นเนาะ
แต่ว่าถ้าออก89ก็เป็นบุญ 98ก็เป็นบุญใหญ่เจ๊แดงคือกันเพราะซื้อไว้เยอะ
แม่นค่ะ เนาะ แต่ว่า
คันออก64 67ก็เป็นบุญ
กะ มัน
คันออก46 ก็ได้คือกัน
ก็เข้ากันคือเก่าแต่ว่านี่เด้ เลขเพิ่นลงมาตอนนั้น แต่ว่าบ่ได้เขียนให้เบิดแต่ว่าเพิ่นยิ้มตอนเพิ่นยิ้มน่ะคิดว่าเป็น4แต่ว่าแอดมินเฮาไปลงไปแล้วนี่ นี่แม่ นี่ เฮาเฮ็ดให้มันเป็นแต่ว่าเลขเพิ่นนั่นแต่ว่าเพิ่นให้มาตรงๆน่ะ67นี่
468 467ได้เนาะ
นี่เออนี่ล่ะ แต่ว่าซีนี่เพิ่นบ่เว้าออกมาเด้
เพิ่นบ่บอกมา
แต่ว่ารู้ว่าแต่พอตอนเพิ่นยิ้มนะเป็นซี
ความรู้สึก อ๋อ
เมื่อเขารู้สึกนั่นงวดนั่นอยู่ต้นโพธิ์นั่น
89อันนี้เจ้
เออ
เขียน98 3อยู่ในใจ
เพิ่นบอกเลยเด้
บ่สามอยู่ในใจ
3 อยู่ในใจก็ซื้อแต่89แต่ว่าใจเดี๋ยวบอกออกมา
แต่ว่าต้นโพธิ์เพิ่นเอิ้นแล้วเอิ้นอีกยามสิไปเลยว่าร่างกายบ่พร้อม
อืม
ก็เลยว่าบ่ทันได้อยากไป ถือข้อ3ตัวก็เจ้าสิว่าหยัง3นี้ในใจเขาบอก3นี้ในใจ
อืม ซุ่มเจ้าของที่เขาเจ้าก็ถูก
แม่น
ซุ่มอยู่โพธิ์ทองถูกเบิดนะ
ถือตลอดงวดที่แล้วแห่งถึงนัก5-6 หมื่นพุ่นเพราะว่าเพิ่นไปเจิมมันกระเป๋าอันนั้นให้
อืม อืม
83 เนาะ
อ๋อ
ถือเบิดงวดนี้แห่งถือหลายกว่าเก่าเพราะหยัง
เอาเจ
ว่า
ไปเจิมกระเป๋าให้กับเจ้าข่อยก็บ่คิดว่าเขาเจ้าสิได้หมดถือคนละ 50,000 40,000 50,000แม่นแต่ว่าปู่ลงมาไปเจิมแต่ว่าข่อยบ่เจิมเองบ่ได้
อืม ไผเจิมเดือนนั้นบ่เจิม อ๋อ
งวดนั้นนั่นเด้เจ
เขาบ่มีวีซ่า
เพิ่นเขียน8 เนาะ
ผู้ใดเป็นผู้เจิมซั่น
8 3แล้วก
ปู่มุจลิน
ผู้มุจลินเพิ่นเข้าร่างไว้เจิมซั่น
็วงกลม
เข้าข่อย ถามแอดมินโลดโอ้ยมันห้องนี่ข่อยได้ยินเสียงมันห้องมันออกไปได้จังได
อ๋อ อืม
เนาะหมด ห้องมันศูนย์แห้งบ่โอ้บ่บอกดอก
ผู้บ่เชื่อก็สิบ่เชื่อเดะแต่แม่ยังบ่เชื่อ
เนาะ บ่ได้ เนาะ
<laughs> แม่ก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่
บ่ได้บอกให้คนเสียดอกแต่ว่า
แม่ก็บ่ฮู้เด้นี่เพิ่งจะฮู้ว่าปู่เข้าเดือน
เมื่อ เพิ่นลงเพิ่นเปิดเมืองเพิ่นเปิดวังเพิ่นเปิดปู่มุจลิน
อ๋อ เอาเฮาไปอีกจักมื้อซั่น
รับแล้วเจ้าสิทายข่อยว่าแต่ว่า
บ่ทายก็ได้
ยายอันนั้นปู่บ่แล้ว
อืม
เราไปลงเจ้าของหน้า
แม่นเราไปลงเจ้าของน่ะ
ลงยายนั่นอีกโอ้ยบ่แล้วคนลุก
เราบ่ยอมรับ
เราบ่ยอมล่ำ
เราก็เลยไปลงเจ้าของหน้าอีก
อืม
อ๋อ
แม่น
อืม
ไปนี่ไปร่ำให้เพิ่นเด้ไปร่ำขอพรเพิ่นซื่อ
เอาวัน
ไปล่ำขอพรดิห้ามขอเลข
ๆก็เลยบ่พัก ก็เลยบ่ขอโชคลาภ
อ๋อเอาสั่นก็ไปร่ำให้เพิ่นแม่วันที่14
แต่ว่า โชคลาภเพิ่นก็ให้อยู่แล้ว
หรือ15
คัน14นี่ต้องเปิดเพราะว่าเอาสั่งหนักไว้
14เฮาไปอันนั้น
ไปใส่
งานดอนปูตาน้ำเพิ่น
แต่ว่าเฮาคันไปล่ำก็ต้องล่ำส่วนแรงแต่ว่าคนสิไปหลาย เอาท่านผู้ชม
เนาะ ไปร่ำให้เพิ่น
แม่นว่า
บ่ทายก็ได้หรือทายไว้บ่ลงก็ได้
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสีนก
แต่ว่าหมดมันบ่ทายบ่ยอมทายเวลาที่ลงมาน่ะเขียนน่ะ
บ่มี ใช่
เออบ่ทายก็ได้
นะแม่
บ่
แต่ว่าเจ้าอยากทายเจ้าก็ทายแต่ว่าบ่ต้องทายข่อย
เจ บ่แม่นแค่
เออ
แต่
บ่ทายหมดบ่เบิ่งพร้อม
เขาบ่เบิ่ง
บ่
หมดบ่เบิ่งพร้อมว่าเขียนตัวใด
แต่ว่าเลขนั่นอยู่นำข่อยแม่
อ๋อ
คือคันหมดแนมไปเห็นก็คือหมดเห็น
เพิ่น
อ๋อ
คัน
สิบอกเองแหมมันอยู่นำข่อยเพิ่นสิบอกเอง
แม่นคันเพิ่นอยากบอก
บ่อ๋อ
เพราะว่า
หมดจะบ่เบิ่ง
สิบอกมกเอง
คือข่อยนี่ล่ะข่อยสิบอกมันเองจังซี่นะ
อ๋อ
แต่เวลาแต่ว่าเจ้าก็ทายเลยแต่ว่าอย่าทาย
แม่ก็บ่อยากเชื่อเด้แต่ว่ามื้อคืนนี่ก็มาเขียนให้แม่ว่าปู่เพิ่นมาบอกแม่
เออ ก็บ่รู้เด้ปกติเพิ่นสิบ่บอกเจ๊แดงเพราะว่าเจ๊แดงเป็นคนบ่เสียแต่ว่า
บ่ใครเชื่ออิหยังง่ายๆเจ๊แดงนั่น
แต่ว่า เลขนี่ บอกจะเสียบ่เสียเอาถ่ายรูปติดนี่
เออแต่ว่า
ถ่ายรูปติดขาเป็นนาคนี่
ขาเดียนสกาวเป็นนาค
จังสิเสียบ่เสียบ่รู้แต่ว่าเดือนสกาวก็บ่เคยเสียคือกัน
เออ เห็ นขาเดียนสกาวเป็นห้อยเกล็ดค่ะท่านผู้ชมเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแต่ว่าเขาเจ้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นแปดเนาะลงอยู่
แม่น
ลงเฟซเนาะ
ข่อยเห็น89เขา
บ่
อยู่ข้างนั่นเห็นเต็มๆเลย
อยู่ขา เห็นอยู่ขา
แต่ว่าบ่ได้เว้าแต่ว่าเลข89นี่เพิ่นเหยียบไว้แล้วมันออกแน่นอน
คันออก 89นี่ก็เฮาก็เป็นบุญคือกันได้หลายแต่ว่าความฝัน67นั่นก็ผู้เชื่อก็เชื่อเด้อค่ะผู้บ่เชื่อก็บ่เชื่อแต่ว่าเฮาก็สิซื้อไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่น บ่ยบ่เสียจังใดเพิ่นเอามาให้เฮามา
เออเพราะฝันคักๆแล้วเดือนสกาวเพิ่นก็ว่าปู่เขียนมาให้เอามาบอกเจ๊แดง
อนุโมทนาบุญ ก่อนที่ฝัน นี่
67เนาะ
ท่านผู้ชม
มันแถมเจ๊แดงมาฝันอีก
นี่เห็นบ่ขาเป็นพญานาคเลยเป็นนั่นเลย
สิบ่เห็นดอกมันหลายเดี๋ยว
เอาใส่เบิ่ง
น่ะ ขาเป็นเกล็ด
บ่แม่นเป็นเกล็ดเท่านั้นแหละขามันกุ่นเลยแหละเป็นอัน
มันมีขาเดียว
โตเป็นซ้ำสิเป็นโตนาคหมดแล้ว
เดือนสกาว
ขาเดียนจะกาวเป็นนาคเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นดำๆเป็นลาย เป็นลายลงเฟซเมื่อวานเขาเจ้าทัก ขากุ้นเลย ขาข้างหลังนะคะท่านผู้ชม อยากเห็นกับเบิ่งในคลิปในเฟซเดือนสกาว นั่น ตีนกุ้นเลยถ้ามองอันนั้น แต่ขาลายดำ
แมน นิ้วตีนน่ะอุ่นนี่ช่วงนิ้วนี่
นิ้วตีนกุ้น กุ้นมองไปคือขากุ้นเลย เจ๊แดงเบิ่งคักอยู่หมู่บ้านนี่เอาตีนยัน สกาวกุ้นแล้วก็ลายเนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งอยู่ในนั่น ลายคือพญานาคนี่ล่ะ ตั้งแต่ขาเพิ่นขาวงาม เป็นขากุ้นแล้วเป็นขาโอ้ยลูกแม่สิเป็นนาคอีหลี <laughs> ยังเสียโอ้ เจ๊แดงก็บ่เคยเสียหยังง่ายๆเด้
แม่นศาสตร์ก่อน บอกถึงศาสตร์ก่อนน่ะเป็นนาค
ก็สิแม่นอยู่มันเกิดปีมังกร
เพราะว่ามันเกิดปีมังกรปีบิดทองพร้อมแล้วแต่ว่า
ปีมังกรทองและปีนั้นฮือฮ่าตัวอดิเรกร้องเพลงพร้อมเนาะ
นั่นละแต่ว่าบ่รู้ดอกเกิดบ่ทัน
มังกรมังกรทองนั่นแหละ
เพิ่งสิเกิดแต่ว่าศาสตร์ก่อนน่ะ
เออปีนั้นล่ะ
เพิ่นเป็นนาค
ปีเพิ่นฉลองกันใหญ่ๆล่ะประเทศจีนน่ะ
วันนี้อายุข่อยครบ32ปีพอดีมันก็เลยนะแม่
โอ้ยเหม็นนี่ยัง ใครตดใครอึ โอ้ย
อายุครบ32ปีพอดีคือจังเห็นบ่คำเกี่ยวนะคันอายุเจ้าอายุครบ 10คือ
เอาท่านผู้ชม
น่ะ
เอาท่านผู้ชมโชคดี
ไปยังแล้ว ตอนนี้ไปหานะ
ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกัน
เมื่ออายุ 21
ไม่ว่า
เจ้า จะโชคเห็นบ่คำแก้วก็เลยอายุ21ปีคำแก้วเวลาไปไล่ล่ำใส่ก็สิเป็นโตกิดหนัก
บ่ บ่
นี่ล่ะ
เออแม่นอยู่
มันเป็นความเสียตำนานสมัยตะกี้
เออ
เวลาเห็นว่าเพิ่นเป็นในหนังละครน่ะเวลาเจ้าถึงอายุ21ปีเท่าไหร่เจ้าจะเป็นนาคทันทีเวลามีบวงสรวงมันก็สิขึ้นจังซี่เห็นบ่เวลาเฮาเข้าไปในวังเขามันก็สิขึ้นแต่ว่ามีดอกแต่ว่าข่อยสวดมนต์นี่สิเห็นข่อยเบิดเลยนี่
อืม อืมอืมอืม
อีแป้งก็เห็นอีปากก็เคยเห็นมาแล้วมันจะขึ้นมาอยู่นี่ล่ะเวลาข่อยสวดมนต์
อืม
เพิ่นสิเข้ามาในโตเลย
อย่าเป็นนาคคือคำแก้วเด้อล่ะ
โอ้ยก็บ่ล่ะเนาะ อันนี้คนแต่ว่าข่อยยังบอกเพิ่นว่าข่อยนี่เป็นคนข่อยใช้ชีวิตเป็นคนเป็นมนุษย์ธรรมดา เออ แต่มือฮอดมือมันก็บ่รู้แต่ว่า
ไปทางใดก็มื้อนั้นท่านผู้ชม
ไปไส
มื้อไปสร้างกกอกเพิ่นมาเว้าแม่นบ่อันนั้นก็เป็นเก้าอันก็เป็นแปดเพิ่นออกมาเลย
เออ เออ
ออกมาเจ๊แดงอธิษฐานบอกเพิ่นว่า
เออ อธิษฐานนี่เฮาสิ
เออปู่เพิ่นยกข้อเนาะงูหลอกเสือกเนาะเพิ่นยกข้อ
เดือนสกาว
เพิ่นยกข้องามงามขึ้นสูงสูงว่าซั่นยกข้อม่วนๆเจ๊แดงบอกว่าปู่ถ้าแม่นปู่อีหลีนั่นให้ยกข้ออีกดูว่าซั่นเด้โอ้ยเต้นกลางจางมาหาเจ๊แดงเต้นแต่อยู่ไกลๆพุ่นในหัวพุ่นแหม่
เพิ่นอยู่ตั้งไกลเด้ บ่แม่น เดือนสกาวไปเว้าจั่งซี้
เออ
โอ้ยสงสัยปู่บ่อยู่ดอกซื้อสัมผัสบ่ได้ปกตินี่คันไปรอบแรกนี่
เออ
ข่อยสิมีอาการที่แบบมันมาสัมผัสกันซุ่นแฮงแต่ว่าไปรอบนี้คือบ่อยู่
สัมผัส ว่าเพิ่นบ่อยู่
ว่าเพิ่นบ่อยู่แต่ว่าบัดนี้พอบ่อยู่งูมาเลยท่านผู้ชม
แล้วเพิ่นให้เห็น มาสองโต
เออ แม่อย่าไปไกลตัวนี้เด้อตัวนี้มันให้จักสิให้บ่ให้แล้วเพราะกันคือแน่นนะเอิกแท้ว่าแย่นั่นว่า ปรากฏว่าบ่ทันได้ควบงูโดด
แม่ก็ตั้งกล้องจังซี่ว่าปูคันแม่นปูมาอีหลีให้ยกข้อขึ้นอีกดูสูงๆว่าซั่นบัดนี้โอ๊ยเจ้าอย่าเว้าหลายข่อยแฮงแน่นหน้าเอิก
เออ เออ
กล้องนี่ถือไว้อยู่แต่ว่าหน้านี่เหลียวเบิ่งอันคนที่ว่าแน่นหน้าอกนั่นน่ะเพิ่นก็กระโดดมาหาเจ๊แดงเดือนบ่เห็นเจ๊แดงบ่เห็นเดือนสกาวเป็นคนเห็นห้องตายครับ
แย่นั่น โอ้ย บ่แม่นจักเห็นบ่เห็นความรู้สึกนั่น มันมีความรู้สึกเองแต่ว่าน่ะกล้องจับอยู่แย่นั่น
กล้องแม่จับอยู่ยายอัน
ข่อยก็จับอันนั้นแต่ว่ากล้องเจ้าอยู่นำงู
บ่แม่นกล้องแม่อยู่นำงูแต่ว่าหน้าเหลียวเบิ่งหน้าเหลียวเบิ่งเล่าว่าเล่าเนี่ยหน้าอกก็เลยเห็นโตงูกระโดดมาใส่แม่
แต่ว่ากล้องเดือนสัก เออ กล้องเดือนสกาวนั่นจับอยู่แย่นั่นเจ้าจะว่าเจ้าเด็ดเหรอปูสีร่องบ่เพราะปูสีร่องยังงูตัวนั้น
งูกระโดดเลย
โดดมาเว้ย
เดือนสกาวอยู่ด้านหลังแม่ห้องตายเลยแม่ก็บ่ตกใจปานใดแล้วแต่ว่าเพราะว่าบ่เห็นเพิ่นโดดมาเนาะ
แย่นั่นจะลูกเด้อจะ
แต่ว่าก็เต้นเนี่ย
แย่นั่นบอกแย่ข่อยปั่นหูสีหูเนาะเจ้าฟ้าวลูกเด้อกันงูมาไก่มันสิลูกบ่ทันเด้เนาะ
เออ
เออปานหูบัดนี้
เออ บ่แล้ว
พ่อเบาเลข8 9ปึ๊บแย่นั่นปาด
ว่าเรื่องเลข
เจ้าคือเว้าถึงใจข่อยแท้เพิ่นว่าข่อยซื้อเลขนี่มาพอดี เอ
ก็เห็นเพิ่นเลย
ปลาดุกออกมา
ก็เห็นปู่เลย
ปลาดุกปลากับปลาปลากับแปดดุกท่องกับเก้ามาเจ้าคือเว้าถึงใจแท้พ่อสำคัญล่ะเพิ่นออกมา
มันนี้มีแฟนคลับแปลให้ว่าฝันว่าเดือนสกาวฝันว่าท้องแม่นบ่เพิ่นแปลเลยเก้ามันนี่กับอีหยังก็พระนั่นแปลเป็นแปดเพิ่นเลยซื้อให้ซื้อว่า98ถ้าเลขออก 9889 6776เพิ่นว่าถ้าออก98มาเลยกรุงเทพ
นั่งรถ พระ ไปกรุงเทพเด้อเฮาเจอกัน
อัน9889 6776 4664ก็เป็นบุญใหญ่นะคะท่านผู้ชมถือเนาะเขาถือกันหลาย
เพราะว่า
ถือกันหลาย
เลขตัวนี้เพิ่นมาให้เมื่อคืนแต่ว่าเดือนสกาวก็
โอเคท่านผู้ชมขอให้ท่านโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะบ๊ายบายวันที่17เจอกันนะคะที่บ้านเจ๊แดงค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลย
โอเค
วันที่ 14 นะคะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันที่หนองบัวบาน
จ้า หนองบัวบานเนอะเจอกันที่หนองบัว
จะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
บาน
เอามีเสื้อนะคะ มีเสื้อ
นี่เสือเจ๊แดง
แมนแล้วก็กระเป๋า
สงสัยเสือเจ๊แดงนี่เสียให้สีนั่นเบิดเจอเงินทำบุญเบิด
แม่น
เออ
เฮาสิได้อยู่แล้วแหม
ขายได้เงินทำบุญหมดเลย
เฮาสิได้เงินใหญ่อยู่แล้วแหมเฮาก็สิต้องทำบุญ
เออ ทำบุญหมดเลย
เพราะว่าบ่ได้เอาข่อยก็บ่ได้เอานำเจ้าจักบาทเด้
เออ เอา
คือ
ไปในงานคันผู้ใดมาในงานเฮาก็ให้เขาเจ้าเลยเนาะคันเขาเจ้ามาทานหลาย
รวมทำบุญ บ่แล้วเนาะ มาทาน
เอาหรือเอาขาย
เฮาต้องเอามาทานอยู่บ้านเฮาเด้เสียเฮานี่
บุญ นั่นล่ะ ก็จังว่าได้เงินขายได้จากไสก็เอามาให้เออ
จังให้มาแจกแฟนคลับก็ได้ แม่นแม่นแต่ว่าเอาไปนำแต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่เฮาก็สิแจกในบ้านเฮาล่ะแต่ว่า
เอาไปนำ เป็นเสื้อ บ่แม่นเสื้อแบบนี้เด้อค่ะเสื้อลายพื้น
สนใจแอดไลน์
ลายพื้นแต่ว่า
0962127572
มีเจ๊แดงคนเดิมอยู่ตรงหน้าอกนี้เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวสกาวก็ใส่อยู่หมู่บ้าน
ท่านผู้ชมเดือนสกาวใส่อยู่หมู่บ้านนี้
แอดไลน์ 0962127572
เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ